มีใครยังอยากฟังกลัฟกับไบร์ทร้องเพลงด้วยกันอีกไหมครับ ว่าแต่พร้อมยังเพื่อน <laughs> ให้คิว ขอเสียงให้ไบรท์ดังๆหน่อยครับผม สำหรับเพลงต่อไปนะครับ
ครับ
หลายๆคนอาจจะเคยฟังในคอนเสิร์ตของผมมาแล้ว เป็นเพลงที่ผมกับไบร์ทร้องด้วยกันเหมือนกันครับผม
ครับผมเป็นเพลงที่พูดถึงผู้ชายที่ไม่เอาไหนคนหนึ่งที่รักเธอคนเดียว
นี่ คมซะด้วย ครับผมสำหรับเพลงต่อไปนะครับผมชื่อเพลงว่าเพียงเธอนะครับ
Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่
เธอบอกว่าฉันเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี โอเค I'ma need you in my life เธอบอกไม่เที่ยวได้ไหม But I'm gonna go out tonight
อ่าฮะ
Like mixing mixing smoking smoking I be rolling rolling
จะบอกว่าพอละผู้ชายแบบนี้ไม่เอาละขนาดมาแดกข้าวกันวันมันยังมาไม่ทันก็พอละฉันจะรีบกลับบ้านไปอยู่ด้วยกันแล้วก็รีบเข้านอน
สงสัย baby เธอคงต้องรอก่อนเธอ
Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ แต่มันก็คงจะดีที่มีเธอ
คงจะดีจะมีเธอ baby girl you know I need you เคียงแต่กลอนพระเอกละคร
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ
ฉันก็พูดไม่ค่อยถูกแต่ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องไป แน่
Oh shit oh shit จะไม่ยอมให้ใครมาแลกผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปจะว่าผมแทรกกันได้แต่ว่าที่ถามออกไปก็จริงพยายามเป็นคนที่ดีกว่านี้
ดีกว่านี้ จะดีกว่านี้
จะดีกว่านี้ถ้ามันเป็นได้ก็ดีเพราะกูจะไม่มีเธออยู่ตรงนี้ก็
Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ แต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้
อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี วันก็คิดแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละคร
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ
ขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณครับ
ฝากใครรับผู้ชายคนนี้ไปดูแลด้วยนะครับ
เฮ้ย ฝากบ้างได้ไหมฝากบ้างนะเอาไม่ได้แล้ว โอเค แต่ว่าไหนๆพวกเราก็มาเล่นคอนเสิร์ตกันในงานวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ พวกเราจะมาร้องเพลงคริสต์มาสก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผม
มีใครเคยฟัง Last Christmas ไหมครับ
ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ ร้องดัง ๆ ได้ยิ่งดีเลยครับผม
ช่วยร้องได้ไหมครับ ได้เหรอ รู้เหรอว่าเพลงอะไร
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day, this year, to save me from tears, I give it to someone special. ถ้าผมขอแฟดจากทุกคนอีกหนึ่งรอบได้ไหมครับผม ช่วยกันชูแฟดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบได้ไหมครับ Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you this year, to save me from tears, I gave it to someone special.
เหมือนคนเมาเหมือนกันนะ
But the very next day, you gave it away. Yeah.
ขอบคุณทุกคนมากครับ สวยงามมากวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องนะครับ ขอบคุณทุกคนที่สนุกไปกับเราวันนี้โคตรมีความสุขเลยครับ Merry Christmas ครับทุกคน
Merry Christmas นะครับทุกคนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยกันนะครับผม รอบสุดท้ายร้องช่วยกันนะครับ Last Christmas I gave you my heart, but the very next day, this year, to save me from tears, I give it to someone special. The man on the cover, but you tore him apart. I give it to someone special.
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ครับ
และสวัสดีครับไบร์ทวชิรวิชญ์และกลัฟคณาวุฒิ
ขอบคุณครับ
เย้ โอ้โห ชอบไหมทุกคน ถ้าชอบส่งเสียงดังๆมาหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกราฟครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เลยฮะกราฟตรงนี้เลยยืนคู่กันเลยถามก่อนเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โอ้ไม่ค่อยครับร้องได้อีกชั่วโมงเลย
นะไม่ได้หมายถึงโชว์นะครับหมายถึงแบกความหล่อความเท่มาจนถึงปลายปีฮะ เหนื่อยไหมฮะปลายปียังหล่อยังเท่กันอยู่เลย
ขอบคุณครับ
เมื่อยบ้างมีเมื่อยบ้างครับผม
ครับ
แบกความหล่ออะไรครับ
ครับ ก็มีบ้างอะเนาะปวดหลังบ้างอะไรแบบนี้แบกความหล่อมาทั้งปีขนาดนี้นะครับอ่ะดังนั้นวันนี้ถือเป็นของขวัญสุดพิเศษเลยนะครับถามความรู้สึกดีกว่าทั้งสองคนเลยรู้สึกไงบ้างครับได้มา celebrate ได้มาฉลองคริสต์มาสที่
ครับ
SiamParagon แห่งนี้ครับ
ดีใจครับอบอุ่นมากๆวันนี้ ร้อนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงรู้ว่าทุกคนตรงนี้แบบ ร้อนแล้วก็อาจจะเหนื่อยมากๆเห็นบางคนมาตั้งแต่ตอนกลางวันมาให้กำลังใจตอน sound check นะครับขอบคุณมากจริงๆครับหวังว่าจะได้มาฉลองคริสต์มาสกับทุกคนที่นี่ SiamParagon อีกครับ
ว้าว ครับแล้วครับรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจดีใจมากๆเหมือนกันครับผมเพราะว่าวันนี้ก็คือทั้งพี่ๆแฟนคลับของไบรท์แล้วก็พี่ๆแฟนคลับของผมคือแบบมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยทุกคนคือแบบให้ความร่วมมือดีมากน่ารักมากเก่งมากครับทุกคน
ชาวไบร์ทกับลูกบอลส่งเสียงมาหน่อยแล้ว นี่เห็นตอนสองคนโชว์แล้วไงมีซาวเสียงไหนคนโสดอยู่ไหนครับคนโสดอยู่ไหนครับ เดี๋ยวแล้ววันนี้คุณ
เอ๊ะคนนั้นเห็นมากับแฟน
เป็นคนโสดที่จะมาฉลองคริสต์มาสแต่พี่เข้าใจนะว่าเหตุผลที่พวกเขาโสดเพราะอะไรรู้ไหมฮะสาเหตุที่โสดเพราะคนโปรดคือไบรท์และกลัฟฮะ
โอ้โห
เขาเลยยอมโสดครับแล้วก็มาฉลองกับคุณสองคนในวันนี้
ครับ
อ่ะ กำลังจะผ่านปี 2024 อยากให้ไบรท์กับกลัฟได้แชร์ moment นิดหนึ่งมีช่วงเวลาไหนในปีนี้ที่แบบรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขอยากจะแชร์กับแฟนคลับของคุณ ได้ทราบบ้างครับ
โอ้ ถ้าไม่นับวันนี้ใช่ไหมครับ
อือหือ
โอ้วันนี้แต่วันนี้ดีมากเลยครับจริงๆถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราออกมาเล่นก่อนแล้วเขาถามว่า moment ที่ดีของปีนี้คืออะไรผมว่าวันนี้คือหนึ่งในนั้น
ว้าว
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับ
แต่ปีนี้เดี๋ยวเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของไบรท์เลยนะ
ครับ
มีโอกาสได้แบบไปเจอกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลก โหตอนที่ไปแข่งบาสนี่ก็เชียร์อยู่เหมือนกันดูอยู่เหมือนกันแบบสุดยอดมากจริงๆได้เจอแบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
legend ทั้งนั้น นะฮะ แข่งบาสก็ต้องทำคะแนนนะเนาะอยากได้ไบรท์เป็นแฟนต้องทำยังไงฮะ
เออ น่าจะต้องทำใจไปก่อนครับตอนนี้
อะไรนะครับอะไรนะครับ อะไรนะครับยังไงนะ
น่าจะต้องทำใจไปก่อนครับพี่
<laughs> ทำใจก็พอได้แต่ทำใจไม่ให้รักไปอันนี้ทำไม่ได้นะฮะ
เขามาทุกดอกนะฮะ
โอเค กราฟแล้วครับมี moment ไหนอยากจะแชร์บ้างครับปีนี้
moment ไหนล่ะครับเอาเป็น moment ทุกๆครั้งที่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนแล้วกัน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ดีใจดีใจจริงๆเพราะว่า ถ้าพูดจริงๆก็คือแบบพี่ๆแฟนคลับก็คือเป็นกำลังใจของทั้งผมแล้วก็ทั้งไบรท์มากๆเลยครับผมถ้าเกิดแบบมีพี่ๆแฟนคลับตามไปเชียร์ตามไปให้กำลังใจที่ไหนเนี่ยพวกเราอุ่นใจเสมอแน่นอนครับผม
ครับแล้วก็อย่าลืมนะ ตามไปเชียร์พวกเราได้ที่โตเกียวนะครับปีใหม่นี้
ว้าว นี่ไม่แน่ใจว่ามีคุณลูกบอลคนไหนยังหลงอยู่ใน Lost in Gulf Space อยู่ไหมฮะ
อ๋อขอบคุณครับ
มีใครมีตั๋วญี่ปุ่นหรือยังฮะ
ญี่ปุ่นแค่ปากซอยนะ
จ้ะ
โอเค ครับผมอ่ะแล้วคริสต์มาสหรือว่าปลายปีแบบนี้ฮะปกติสองหนุ่มมี plan หรือมีทริปจะไปทำอะไรพิเศษไหมครับ
อ๋อก็ปีนี้ดีเลยครับพอดีผมกับกลัฟจะมีเหมือนเป็นเขาดาวคอนเสิร์ตด้วยกันกับ
ครับ
ครับผม
พี่กอล์ฟ F Hero ด้วยครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะอยู่เที่ยวกันต่อผมกับกลัฟนี่แหละครับ
ว้าว
ใช่ครับ
อ๋อ ไปไหมไปไหม ไปเป็นกำลังใจกันด้วย
จำได้นะใครบอกไปอ่ะ
<laughs> แล้วเราอัดวิดีโอเรียบร้อย digital footprint นะฮะยุคนี้บอกเลยนะฮะระบุตัวตนได้หมดนะฮะโอเคก็เดี๋ยวรอเป็นกำลังใจกับทั้งสองหนุ่มกันได้เลยนะครับแต่วันนี้เขาไม่ได้เตรียมของขวัญมาแค่โชว์อย่างเดียวเรามีของขวัญพิเศษจากสองหนุ่มซันต้าด้วยเราจะมาเล่นเกมกัน
<laughs> ครับ ครับผม
พิเศษเลยเซอร์ไพรส์มากเอาอย่างนี้ก่อนอื่นให้คนที่นะครับอยากจะมาร่วมสนุกนะครับคุณเตรียมบัตรประชาชนขึ้นมาฮะเราจะลุ้นไปกับ ID card ง่ายๆแบบนี้เลย หมายเลข lucky number จากไบรท์นะครับขอเป็น2หลัก
ครับ
ระหว่าง 00 ถึง
ครับ
99 แล้วใครมี2หลักนี้เป็นหมายเลขลงท้ายของหมายเลขบัตรประชาชนเป็นผู้โชคดี3ท่านครับ โอเค
ครับ
น้องไบรท์ครับชอบหมายเลขอะไรครับ
27ครับ
27แม่เลขดีเนาะ
หนูเหรอลูก
คุณเดินมาเลยเดินมาเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเร็ว3 คนแรก
เขาเอาแค่ 3คนนะครับ
3คนแรก
อ๋อวิ่ง
ว้าว
โอ้โห
โอเค
เดี๋ยวก่อน27หมดเลยเหรอ
27หรือเปล่า3คนแรกนะครับต้องลงท้ายนะต้องลงท้ายของหมายเลขบัตรประชาชน เป็นเลขที่ดีเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
27เลขเหมือนวันคล้ายวันเกิดใครเลยก็ไม่รู้เนาะ ฮะ โอเคครบหรือยังครับครบหรือยังครับ โอเคครบเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยว standby ไว้ก่อนนะครับมาต่อกันที่กราฟครับผม
โอเค อ่า
เหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิม2หมายเลขที่กราฟชอบครับ
สองหมายเลขนะครับ
2หลักหมายเลข2หลัก
งั้น ตอนแรกว่าจะเอาเลขนั้นแหละ
อ่าฮะ
แต่ว่าตะกี้ไบรท์เลือกเป็นวันเกิดแล้วงั้นผมขอเลือกเป็น04ครับผม
เปลี่ยนเลย 04 04ก็วันคล้ายวันเกิดคุณไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะโอเค04ครับมาแล้วครับ3ท่านครับลงท้ายด้วย04มาเลยเชิญครับ
เร็วครับเร็วครับอย่ามัวแต่กรีดครับผม
เชิญครับฝั่งนี้ คือลงท้าย04แต่ไม่รู้จะออกยังไงใช่ไหมฮะ ยังไงดีอะนะครับคุณ
มี
หา <laughs> จริงๆมีตรงนี้ท่านหนึ่งนะฮะ ขาดหนึ่งเขาสามารถออกไปได้ไหมฮะ เขาสามารถออกไปได้ไหมอะเขาอยู่ตรงนี้ครับเขาออกไปได้ไหมเขาลงท้ายศูนย์ให้ไหมให้ไหม ให้คุณลองให้คุณลองให้คุณ
เย้
โอเค อ่ะดูก่อนนะเช็คก่อนเช็คก่อน ใช่ไหม <laughs> รักเขารัก แหมแล้ว
ครับก็ไม่รู้เลขแม่ครับ
<laughs> <laughs> นี่ เดี๋ยวนี้เขาเป็นแรปเปอร์แล้วนะฮะนี่เดี๋ยวเขาแต่งรามให้คุณแม่เลย โอเค ครบไหมครบไหมสามท่านครบไหมฮะ มาเดี๋ยวครับจากพี่อาร์ตนะขึ้นมาพร้อมกันเลยขึ้นมาพร้อมกันเลยขึ้นมาพร้อมกันเลยฮะขอเป็นของไบรท์ก่อนก็ได้ครับของไบรท์ก่อนนะครับ โอเคแบงค์ขออนุญาตมอบให้นะฮะ ถ่ายเซลฟี่ก่อนถ่ายเซลฟี่ก่อนถ่ายเซลฟี่ก่อน ไบรท์เนี่ยนะไบรท์เนี่ยนะ พี่อาร์ตพูด SiamParagon ทุกคน Merry Christmas พร้อมกันพร้อมแล้ว SiamParagon เย้ SiamParagon วันคล้ายวันเกิดของ SiamParagon ด้วยนะฮะ ซึ่งก็คือ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาและ2หนุ่มเขาก็เกิดใน เดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday กับ2หนุ่มแล้วครับผมมา one two three Happy birthday to you Happy birthday to you To you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Yeah สุขสันต์วันเกิดนะครับทั้งไบรท์แล้วก็กราฟด้วยนะครับผมย้อนหลังน้องกราฟแล้วก็ล่วงหน้าน้องไบรท์นะครับนี่ ว้าว อธิษฐานเรียบร้อยนะครับวิถ่ายรูปกับเค้กหน่อยไหม ถ่ายหรือยังตะกี้ถ่ายหรือยังถ่ายหรือยังถ่ายแล้วใช่ไหมฮะ โอเค ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะโอ้น่ารักมากเลยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องไบรท์แล้วก็น้องกราฟด้วยนะฮะขอให้เป็นปีนี้เป็นปีที่ดีอยู่แล้วปีหน้าดีขึ้นไปอีกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนคลับทุกๆคนเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปครับ วันนี้ก็เล่นให้ฟังแล้วนะครับชื่อ Long Showers ครับ สามารถไปฟังกันได้ที่ YouTube 88 Rising แล้วก็ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวปลายปีเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันที่ญี่ปุ่นครับผมโตเกียวก็
ใช่ครับ
ว้าว
ใครว่างๆก็นั่งรถผ่านๆไปก็
ว่างอยู่แล้วเขาว่างอยู่แล้ว
ว่างๆครับว่างๆว่างๆ
เขาพร้อมจะไปอยู่แล้วไหม
ก็ไปเจอกันได้ครับ แล้วเดี๋ยวปีหน้ายังไงเดี๋ยวมีเพลงมาฝากมีคอนเสิร์ตมาฝากแล้วก็หลายๆอย่างเลย
ว้าว เขาบอกแล้วนะฮะ มีเพลงมาฝากนะฮะมีเพลงมาฝากด้วยนะฮะปีหน้ารอติดตามได้เลยแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะนี่ เรียกว่าเข้าชิงนะฮะนักแสดงชายยอดเยี่ยมนะฮะโบนะครับโบ
ขอบคุณครับ
เธอ for cash เธอ for cash
ขอบคุณทุกคนครับ
นะครับ สนุกมากสนุกมากเรื่องนี้
ครับ ยังไม่ดูไปดูได้นะฮะ Netflix ครับผม
ครับผม อ่ะกราฟนะครับฝากผลงานครับ
ครับผมก็เหมือนกันครับเดี๋ยวปลายปีก็จะมีไปเล่นที่เดียวกันเล่นด้วยกันนั่นแหละครับผมแล้วก็ปีหน้าก็อาจจะมีทั้งงานเพลงงานแสดงแล้วก็งานแฟชั่นงานต่างๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยปีหน้ามีอะไรสนุกๆให้ติดตามกันอีกเยอะแน่นอนครับ
อือหือ ว้าว รอติดตามกันได้เลยนะฮะสนุกสนานแล้วก็โอ้รับรองว่า ประทับใจอัดแน่นนะฮะตลอดปีอ่ะสุดท้ายแล้วกันครับวันนี้มาฉลองคริสต์มาสอยากให้ทั้งไบรท์แล้วก็กราฟครับอวยพรคริสต์มาสหรือรวมไปถึงปีใหม่ได้เลยให้กับแฟนๆทั้งชาวไบรท์และคุณลูกบอลแล้วก็ทุกๆคนเลยครับ
ครับผมก็คืนนี้นะครับ Merry Christmas นะครับทุกคนแล้วก็ Happy New Year สำหรับปีหน้าด้วยนะครับ ขอให้สิ้นปีนี้เป็นสิ้นปีที่ทุกคนได้พักผ่อนได้มีความสุขใครจะเดินทางไปหาครอบครัวจะไปเที่ยวขอให้เดินทางกันอย่าง ปลอดภัยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆของทุกคนดีกว่าปีนี้อีกครับผม
เย้ ขอเสียงปรบมือด้วย และพ่อหนุ่มแรปเปอร์ของเราจะอวยพรด้วยการแรปนะฮะ
โยโย่ยากแล้วไม่ได้เตรียมมาด้วยสิพี่
โอเคเชิญนะน้องกราฟ
ก็ นั่นแหละครับผมก็ขอ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกๆคนนะครับผมขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่อะไรดีๆนะครับผมอะไรแย่ๆก็ไม่ต้องเอาไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ปีหน้าทั้งผมแล้วก็ไบร์ทเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากครับ Merry Christmas ครับ
เย้
ครับ ครับผมอะไรไม่ดีทิ้งไปปีนี้นะครับ แต่อย่าลืมเก็บพวกเราไปปีหน้าด้วย
ว้าว
นะครับ
สรุปลืมเราไว้ด้วย
โอเคนะ
เขาไม่มีทาง
<laughs> เขาบอกอะไรไม่ดีให้ทิ้งไปทิ้งหมดเลย
หายกันหมดเลยทีนี้
ไม่มีทางไม่มีทางเขา ไปกับคุณสองคนแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะครับและนี่นะครับคืออีกหนึ่งความสุขของเราในวันนี้ครับไบร์ทวชิรวิชญ์และ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กลัฟคณาวุ
ขอบคุณครับ
ฒิ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องไบรท์นะครับขอบคุณน้องกราฟด้วยนะครับสุดยอดเก่งมากทั้งสองคนเลยส่งเสียงหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
เย้